เรามาดูหมากฮอตหมากฮอตมาเลเหรอเนี่ย เนี่ยฮาจีมาลายูเขาเรียกนะถ้าเป็นภาษายาวีนะนี่ หมากฮอตมาเลครับดูกติกาครับดูฮะเนี่ยเขาให้ไม่กินก็ไม่เป็นไรครับถ้าเป็นหมากฮอตไทยนี่ไม่ได้ต้องกิน ต้องกินอย่างเดียวใช่ไหม อ่าอันนี้ไม่เป็นไรฮะดูฮะ แล้วดูเวลาฮอตนะมันก็ไม่เหมือนฮอตไทยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็สิบสองลูกนะทั้งหมดนะไม่ใช่แปดลูกครับสิบสองนะครับ เอาเอาจะเอายังไงครับแดงจะเอายังไงครับนี่แดงจะเอาไงฮะ นี่ครับอืมให้ไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมไม่กินก็ได้นะครับกินก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ถ้าทางน้ำ น้ำเงินน้ำเงินชนะนะครับตานี้นะครับ
Dia tahu kalau gitu.
นี่ครับเดี๋ยวฮะ ดูครับอ่าไม่กินก็ได้กินก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่านี่นี่ฮะ นี่ฮะ
Kena mikir tak?
โดนแล้วโดนแล้ว อ้าว
Apa bunyi tu?
อ้าวฝ่ายแดงยอมแพ้ครับยอมแพ้ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ดูฮะ ดูนะครับ
Dia mata gimana ya?
นี่สิบสองลูกนะข้างละสิบสองลูกนะครับ อ่าเห็นไหมครับกินก็ได้ไม่กินก็ได้แล้วแต่นะครับนี่แล้วแต่เลย ถ้าเป็นหมากฮอตอ่าหมากฮอตไทยนี่ไม่ได้นะต้องกินอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าต้องกินอย่างเดียวนะครับ เอาละครับให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เอาละครับตานี้เป็นไงฮะตานี้แดงแก้มือได้หรือเปล่านะครับหรือว่าน้ำเงินจะชนะอีกตาหนึ่งครับ โอ้โห
Oh.
อย่างนี้
Nak ibu tu cabut. Ah, sudah ada ada kita.
นี่ ครับ
Mak habis lah.
นี่นี่ครับ
Mak habis lah.
Ah, tak mak.
No.
Free lah sah.
เอาละต้องให้กินฟรีแล้ว นี่เดินไม่ได้ก็ต้อง
Oh.
เอาออกเลยครับ
Oh.
อย่าบุ lagi
Oh, นั่นแหละ cabut, cabut tu.
จับจับบุ
Dari mana?
Ada wingak wingak.
Oh, cabut pula.
Eh, cabut.
อ๋อ
Weh lah.
Oh,
เนี่ย
Ah, dia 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 suka gapo.
oh.
อ๋อ
Oh.
โอ้ขาดลอยเลยครับตอนนี้ขาดลอย นะครับ
Aduh, tu kelih baju tangan pelik dah tu.
อ้าว ประมาณนี้นะครับ